สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญา สัตว์ผู้มีหิริ ความละอาย มีโอตตัปปะความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้ พระเจ้าบอกว่าภิกขุเธอเห็นไหม ภิกขุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์พวกนั้นเป็นพวกพหูสูต เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญา เห็นพวกที่ เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุรุทธะไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุ แล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ แม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุ ฉะนั้นใครที่กำลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่ากำลังเข้ากันได้โดยธาตุ